โรคฮีโมฟีเลียก็เป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นพันธุกรรมที่เกิดจากยีนในโครโมโซม X โครโมโซม X ฝั่งผู้ชายเนี่ยก็จะมี 1X แล้วก็อีก 1Y ส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่ 2X ยีนถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยส่วนใหญ่ยีนที่เกิดจากโครโมโซม X เนี่ยจะเป็นยีนด้อย ถ้ามี X อยู่ 2 ตัวในผู้หญิงถ้ามีอยู่ข้างเดียว ก็จะไม่แสดงอาการเป็นแค่พาหะของโรคแต่ถ้ายีนนั้นเนี่ยไปปรากฏในผู้ชายซึ่งมี X Y อยู่ 1 Y นะฮะ ซึ่งการที่มี X อยู่ X เดียวแล้วไม่มีอีก X หนึ่งมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้เด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็จะเกิดโรคขึ้นนะฮะ ซึ่งก็แปลว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยมาจากคุณพ่อหรือคุณแม่นั่นเองนะฮะ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมในโครโมโซม X เด็กส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายจะเป็นโรค ส่วนเด็กที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มักจะเป็นพาหะของโรค สามารถดำรงชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้แสดงอาการ ก็จะแบ่งเป็นฮีโมฟีเลีย A กับฮีโมฟีเลีย B ทั้ง 2 ตัวเกิดจากเรียกว่า factor การขาด factor แต่ละตัวก็จะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด factor บางอย่างส่วนใหญ่ก็สร้างอยู่ในตับพอขาด factor ตัวนี้ไปก็เลือดแข็งตัวไม่ได้หรือแข็งตัวได้ยากที่ทำให้เกิดปัญหาโรคเลือดออกไม่หยุด ฮีโมฟีเลียคือมีเลือดออกง่าย เวลาไปชนอะไรนิดหน่อยแล้วมีอาการช้ำที่ดูรุนแรงกว่าต้องสงสัยเลยนะฮะว่ามีภาวะที่เลือดออกง่าย ก็ต้องไปตรวจนะก็คือการตรวจลักษณะการแข็งตัวของเลือดอะไรหลาย ๆ อย่าง พอเรารู้แล้วว่าคนคนนี้เนี่ยมีการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ เราก็ต้องไปดูว่าคนนี้เป็นฮีโมฟีเลียหรือเปล่า โดยการตรวจยีนที่อยู่ในโครโมโซม X ถ้าเด็กเป็นโรคฮีโมฟีเลีย เราก็ต้องไปตรวจพ่อแม่คนไหนพายีนตัวนี้มาให้กับลูกคนนี้นะฮะ คนที่มีประวัติครอบครัว คนที่เกิดลูกออกมาแล้วมีความผิดปกติ แล้วก็เกิดจากยีนที่เป็นเรียกว่าเป็น single gene เนี่ยควรจะต้องมาคัดกรองโรคว่ามียีนตัวนี้อยู่ในฝั่งคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยเราสามารถที่จะมาทำเด็กหลอดแก้ว แล้วก็เอาตัวอ่อนมาดูมาตรวจยีนด้วยวิธีของ PGT-M ก็สามารถที่จะรู้ว่าตัวอ่อนตัวไหนเนี่ยมียีนตัวนี้อยู่ เราก็จะหยิบแต่ตัวอ่อนที่ ปกติที่ไม่มียีนตัวเนี้ยใส่เข้าไปในมดลูกแล้วจะได้ลูกที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ไม่ส่งต่อให้กับหลานคนต่อไปด้วยนะฮะ